มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับเกม Sunny Reef นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับก็ซึ่งตอนแรกผมกะจะเอ่อเล่นไอ้ตัวเกมที่ผมรอแหละนะครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบ เปลี่ยนใจแล้วคือจะเล่นไอ้ตัวเกมนี้รอเกมที่กำลังจะออกแล้วกันนะครับเออก็คือมีเกมหนึ่งที่ผมรออยู่นะครับก็ ชื่อว่าเกม Into the Dead นะครับก็ รอนานแล้วแหละตามจริงมันมี demo ออกมาให้ผมเล่นนะแต่ เออผม ยังไม่เล่นก็คือรอเล่นตัวแบบ Early Access เลยครับเออก็ยังมันถือว่ายังไม่ได้เป็นตัวเต็มนะครับก็คือรออยู่ก็คือเขายังพัฒนานะครับก็จะปล่อยเร็วๆนี้แหละประมาณที่สิบหรือเปล่าอะไรนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันคือผมจะเล่นเกมนี้รอนะครับก็เลยแบบเออ ตอนแรกกะจะรอแต่ไม่รอแล้วกัน <laughs> โอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับก็ซึ่งตอนนี้ก็คือ เราต้องอัพมันมี point ให้เราอัพนะครับ มีโชคมีพวกสติปัญญา stamina หรือความคล่องตัวหรืออะไรนู่นนี่นั่นแหละนะครับ ก็คือมันมีแบบนี้เราต้องพึ่งโชคอย่างเดียวครับคือผมไม่หวังอะไรละขอโชคนะครับเผื่อเวลาเรา loot ของเงี้ยเนี่ยได้ของดีนะครับโชคไปเลยครับเรามากับโชคถ้าโชคไม่ช่วย ก็ไม่รู้อะไรจะช่วยเรานะครับก็โอเคไปเลยดีกว่าครับ เอาละยินดีต้อนรับสู่เกาะ อ่ะมาโผล่เกาะแล้วเนี่ย อ้าวเว้ยเฮ้ยขั้นแรกทำอะไรก่อน อ๋อมี เฮ้ยปูเฮ้ยเราเก็บอ๋อเก็บปูได้นะครับ เราก็จะได้เป็นเนื้อปู นี่น่าจะเป็นอาหารแหละนะครับโอเคเก็บไปเลย มีบ่อน้ำเฮ้ยบ่อน้ำมันใช้ขวดนะครับ แกไม่มีหนูด้วยเว้ยเฮ้ย <laughs> เอาแล้วจับได้ด้วยจับเป็นอาหาร คือเราไม่ต้องใช้มีดใช้อะไรสู้เหรอเก็บเอาเอาเก็บแบบนี้เลยครับเอา เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะใครทำไร อันนี้ไม่ใช่เกาะร้างเลยเนี่ย พี่แกทำอะไรวะเหมือนยืนดูอะไรสักอย่างนะครับโอเคเราอย่าสนใจพี่แกเลยนะนะครับ เอ่อเราหา stone ก่อน stone ใช่ไหมนี่ป่ะ อ่านี่ครับ stone สามก้อนนะครับแล้วก็ craft ไอตัว sharp sharp stone ก็หาไปหาไป sharp stone ใช่ไหมโอเคก็น่าจะต้องกด tab tab อันนี้มี skill อันนี้ status เหรอ skill ก็ magic หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย ใช่นี่ firebomb เดี๋ยวนะ fireball เป็นพวก skill ใช่ไหม skill แบบเพิ่มค่าอะไรหรือเปล่าแล้วไอ้ตัว craft อ๋อนี่ไง sharp stone นะ craft มาหนึ่งชิ้น อ่า craft แล้วทำไมเดี๋ยวขั้นแรกนี่เก็บอาหารก่อนมันมีแบ่งน้ำหนักไหม มีสามร้อยกิโล สามร้อยกิโลเลย ไป เอ่อแล้วก็ครับเสร็จยัง เสร็จแล้วครับ ได้แล้วแล้วก็ หาไม้กับ stone fiber โอเค stone ที่เดิม stone stone ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเอาหินนี่นะไปทุบ เอออ่าหินครบแล้วแล้วก็ stone ไม้ครับ ไม้ไม้ไฟเบอร์เหรอเดี๋ยวประเด็น นี่อะไรไอ้นี่เก็บไม่ได้ต้องตัดเอาใช่ไหม โอเคเราจะไม่ไปไหนไกลครับ ตัดแถวนี้ก็ได้ไฟเบอร์ต้องหาจากต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้อะไรสักอย่าง สรุปทุบอันนี้ก่อน ประเด็นคือว่า damage มันไม่มีอะดิ เฮ้ย มันอ๋อ <laughs> นึกว่าจะตัดไม่ได้อันนี้ไปอ๋อนี่ใบปาล์มครับโอเคเก็บไปก่อน ต้องได้ใช้แหละอันนี้ไม้มา แล้วประเด็นคือไอ้ไฟเบอร์ผมหาจากไหนอะ เดี๋ยวนะกิ่งไม้ไหม ทุบ ไม่ได้ด้วยดิ จะหาจากไหนอุ้ยมีหมูด้วย มีทุกสรรพสิ่งเลยเว้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวขั้นแรกตัดไม้ก่อนแล้วกัน ขาดแค่เดียว แล้วก็ฝั่งขวามือรู้สึกจะมีกองโจรหรือเปล่าน่าจะไม่เป็นมิตรกับเราหรอกนะครับ ดูถ้าจากแล้วมันมีหลอดเลือดเลยอาวุธคือคือก่อนนี้ไม่น่าจะมีใครเป็นมิตรนะก็ เราก็ต้องแบบอยู่แบบเอาชีวิตรอดไปก่อน ดีไม่ดีก็อาจจะเรามาปล่อยในเกาะที่ให้สู้กันไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นนักโทษก็ได้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแรกไฟเบอร์ไฟเบอร์ตู ไฟเบอร์อยู่ไหน คือหายังไงอ่ะมันมีแค่ใบไม้ดิอันนี้อ่ะ เก็บไม่ได้ด้วย ทุบไม่ได้เก็บไม่ได้ หายังไงวะเนี่ยอย่าไปเดินใกล้พวกเขาแล้วกันโอเคเดินมาแถวนี้ก่อนครับ เฮ้ยเอานี่เก็บได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะเมื่อกี้ ใบไม้อันนี้ดอกไม้นะครับ blue flower อ่านี่ไงไฟเบอร์เอาได้แล้ว เก็บจากพวกดอกไม้เหรอ อ้าววุ้ยเฮ้ยไม่ต้องเก็บไอ้นี่ใช่ไหม ไม่ต้องตัดใบไม้เอาอย่างเงี้ยเออ โอเคไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเก็บเก็บเนื้อปูไปก่อนเดี๋ยวจะเก็บเยอะ ไม่รู้มันเน่าเสียไปหรือเปล่า อ้าว มีครับมีเวลา มันอยู่ไม่นาน <laughs> ถ้าอยากกินก็คือต้องมาเก็บเอาเลยครับ ว้าวมีพี่ไก่ด้วย น่าจะไปเลี้ยงได้หรือเปล่า เอาล่ะตอนนี้ก็คือครับ sharp stone อีกหนึ่งอันแล้วก็ผ้าก๊อซ สองใช่ไหม ผ้าก๊อซน่าจะ craft จากไฟเบอร์โอเคเก็บไฟเบอร์กันเยอะก่อน sharp stone craft มาแล้วก็ไฟเบอร์ เอ้ยไม่ใช่ผ้าก๊อซสอง ครับแล้วนะครับแล้วก็ ครับไอ้ ขวานกับ pickaxe โอเค pickaxe กับขวานใช่ไหม อะ เดี๋ยวต้อง craft sharp sharp ไหมเหรอ เอ่อ pickaxe มันใช้หนึ่ง อ๋อเดี๋ยวเราแป๊บนึง ถืออยู่อันนึง <laughs> ก็คืออันที่เราถืออยู่ก็คือมันไม่เอาไปคราฟให้ สรุปจะมาทำไมวะเนี่ยเอาขึ้นไปแล้วก็เอาขวานลงมา pickaxe อะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแล้วไปกด craft ขวานสองอัน <laughs> ชิบหาย โอเคไม่เป็นไรครับถือว่าเอาไว้ใช้แล้วกันเออยังไงเราก็ต้อง ได้ใช้เพราะว่ามันพังเว้นนะครับ สรุปรอ pickaxe ก่อน นี้มีอะไรอะ มีรั้วด้วยมีกำแพงมีของหรือเปล่า มีหีบสมบัติไหมครับมีมีกล่องมีกล่องกล่องโหลอะไรไม่รู้อะ โดดเข้าไปได้ปะ เราจะลอบเล้งเข้าไปครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ผม แล้วผมไปกดขวานสองอันเลยเลย โอ้ชีวิต เอาเดี๋ยวผมกดค้าไม่ได้เออขาดพักก่อน ผมว่าแล้วทำไม quest ผมไม่จบวะ เฮ้ยเดี๋ยว พี่แกถืออะไรวะนั่น ปืนหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ ก่อนนี้อยู่ยากจิ้มไข่ <laughs> โอเคขอไม้ก่อนนะครับ ไม้กับ stone เหมือนเดิม อ่านี่ก็จะตัดง่ายขึ้นนะครับมีขวานละ โอเคใบไม้เก็บไปหมดครับ เฮ้ยมีมะพร้าวด้วย coconut ไปเก็บไปไป แล้วก็ stone เหรอ stone แป๊บนึง อ่าไม้เหลือแค่ stone นะครับ stone stone เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เอาละฮะเรียบร้อยครบหมดแล้ว แล้วก็ครับแคมป์ไฟแคมป์ไฟน่าจะต้องหาที่อยู่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่ใกล้บ่อน้ำดีกว่าเออ ตอนนี้เราจะยังไปไหนไม่ได้เดี๋ยวขออยู่แถวนี้ก่อนเพราะว่าแถวนี้มันมีน้ำให้กินนะเพราะว่าเรามีหลอดน้ำกับหลอดน้ำเฮ้ยเดี๋ยว อะกด คิว มีหน้าทางด้วยเหรอ ว้าวปรบมือได้ด้วยนะครับ นี่โบกมือนะครับโบกมือบ๊ายบาย เอานี่ไงแคมป์ไฟครับ ไม่ต้องทำได้ป่ะคือผมย้ายเอาได้ไหม แต่เขาไม่คราฟอ่ะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอา เฮ้ยเนื้อมันเน่าไปหมดแล้วอะเอาไปใช้อะไรได้วะเนี่ย <laughs> เนื้อเน่าอะ ทิ้งก่อนแล้วกันครับ เก็บก่อนเน่าก่อนนะครับเออ ก็โอเคเฮ้ยเดี๋ยว เอาตรงนั้นมีเมืองเหรอ งั้นผมว่านะเราไปอยู่ใกล้ๆเมืองดีหรือเปล่า แต่คือน้ำตรงนี้มันเก็บเก็บไม่ได้ด้วย แป๊บนึงครับมันมี นี่แบบสร้างบ้านนะครับ แล้วก็มีโต๊ะคราฟด้วยเออ โต๊ะแบนนะครับแล้วก็มีเตียงเดี๋ยวผมว่านะ ถ้าเราจะอยากย้ายบ้านเดี๋ยวเราค่อยย้ายแล้วกันเดี๋ยวผมขออยู่ที่ก่อนเพราะว่ามันมีแหล่งน้ำนะครับ อันนั้นเราไว้เดินสำรวจแล้วกัน หรือว่าจะไปอยู่แถวนั้นเลย แถวนั้นมันก็ดีอะนะแคมป์ไฟ งั้นผมคราฟไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> คราฟเฉยๆครับคราฟลองดูโอเค ตรงนี้แหละเออคัดคัดเสร็จแล้วนะครับ เออเดี๋ยวเอาเมื่อกี้โคโคนัทกับอะไรเมื่อกี้น่าจะหามะพร้าวหรือเปล่าเออ แล้วก็ ทำอาหารนะครับเนื้อปูเรามีพอดี อันนี้อาหารเดี๋ยวต้องใส่ใส่อาหารไหม โอ้ไม่ต้องกดใส่อาหารด้วยเอาอาหารไปวาง โอ้โหตกใจหมดเลยมีเวลาหรือเปล่าครับ ไม่มีเวลาให้ดูด้วยเดี๋ยว โอเคทำเนื้อปูไปครับสี่ชิ้นโอเคเอามากินก่อน สดเลยครับ เอือกเอือกเอือกสดไป โอเคเพิ่มหลอดอาหารนะครับ มันได้ย่างนานอยู่อะ มะพร้าวอันนี้เนื้อเน่าเฮ้ย เนื้อเน่าเขาบอกว่าย่างได้ แต่ ไม่รู้มันจะกินได้หรือเปล่าดิ โอเคย่างเสร็จก็ต้องกินนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันเหลือหนึ่งชิ้น แล้วก็ขอให้กินมะพร้าวกับ อ้าวเดี๋ยว อ๋อเหลือหนึ่งชิ้นโอเค เอาแล้วเดี๋ยวผมตามหามะพร้าวก่อนหรือเปล่า คือคือเรามีมะพร้าวอยู่หนึ่งลูกครับอีกลูกหนึ่งมันเน่า <laughs> โอเคงั้นกินก่อนหนึ่งลูกก่อนมันจะเสียครับ กินมะพร้าวจะเพิ่มน้ำนะครับ เพิ่มแต่ก็เพิ่มไม่เยอะเพิ่มเรื่อยๆเออโอเคงั้นตัดมันแถวๆนี้แล้วกัน อ่านี่ไงนี่ไงเจอได้เจอได้ ตัดแค่พอมะพร้าวครับ โอเคแล้วก็ซดซะ มะพร้าวสด เอ้ามะพร้าวลูกเดียว <laughs> เออแล้วก็กินเนื้อปูครับ สุกแล้วก็กินสุกแล้วก็กินไม่รู้ว่ามันไอ้พวกนี้มันจะหายไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนะโอเคเรากองไว้นี่แหละ เอาล่ะเรากินครบแล้วไอ้ต่อไปก็เดี๋ยวนะ ไฟเบอร์มีครับหาไม้กับผ้าก๊อซ เออคุณจะให้เราทำอะไรต่อ โอเคไม่หวั่นครับ นี่ไม้ใช่ไหม เก็บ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 ไม้ผมเอาไป ก่อไฟหมดเอาเดี๋ยว เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราเก็บก่อนเก็บก่อนจุดจุด อ่าเนื้อสุกแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกนะนี่ไข่ไก่ <laughs> เฮ้ย เราไม่ต้องทำฟาร์มครับแค่ปล่อยให้ไก่มันอยู่ตามลำพัง เราก็ได้ไข่มาแล้วเอาไปทำอะไรวะเนี่ย น่าจะไปทำอาหารแหละนะครับโอเคเดี๋ยวผมไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน เอ่อเดี๋ยวนะผ้าก๊อซสาม โปะโปะโปะโอเคแล้วก็ ผมจำได้ผมทำเนื้อไว้เอ้ย เนื้อไหม เอาเดี๋ยวนะมันมันสุกเกินเวลาแล้วมันไหม้เหรอ อันนี้เขาบอกเป็นเนื้อเผาเดี๋ยวนะ มันสุกจนมันไหม้ โอเคงั้นกองนี้มีเนื้อเน่าเนื้อสุกเนื้อไหม้ ก็ทำการดับไฟไหมครับจะก่อไว้ให้ใครอ่ะเออ เอาละผ้าก๊อซเราน่าจะได้แล้วผ้าก๊อซสามแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวไฟไฟเบอร์สามสิบ เอา ยังไม่ครบอีกเหรอเนี่ย ผมจำได้ว่าแถวนี้ไม่ค่อยจะมีนะไฟเบอร์ ไฟเบอร์มันอยู่ข้างหลังอะเยอะเลยครับ มีปูอันนี้เก็บได้ปะไม่ได้ด้วย เฮ้ยทำไมแถวนี้มันโล่งๆโอเคอย่าไปยุ่งกับพวกพี่แกครับ เรามาฝั่งนี้แล้วกัน ไฟเบอร์ไฟเบอร์ โคตรไกล <laughs> เฮ้ยเจอเจอแล้ว ไฟเบอร์สามสิบนะครับมีหกแล้วนี่ไงเก็บไปเลย เดี๋ยวใช้เยอะอยู่โอเคเรียบร้อยครับ อ่าเขาบอกให้เรา craft พวกกางเกงหมวกเสื้ออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ พวกชุดเรานั่นเองตอนนี้เราร่อนจ้อนอยู่ใช่ไหม มันมี อ่านี่ไงครับเสื้อผ้า มีหมวก มีกางเกง รองเท้า มีขวดน้ำด้วยมี backpack เฮ้ย backpack เหรอเพิ่มช่องใช่ไหม เฮ้ยมันต้องเพิ่มน้ำหนักสิ ใช้อะไรวะเนี่ยใช้เหล็กโอ้โหเหล็กผ้าก๊อต เอ่อขั้นแรกเรา ทำหมวกไม้ก่อนครับ นี่หมวกไม้ครับมา ใช้ไม้แล้วก็กางเกงใช่ไหม อ่ากางเกงหนึ่งครับ ก็ อันนี้เขาเรียกว่าถุงมือไหม ครับมา แล้วก็รองเท้า อ่าหมวกแล้ว อ๋อนี่ไงเอ้ยมันมีช่องใส่อยู่ข้างล่างตรงนี้ อยู่ใต้ status ตอนนี้เลเวลหนึ่งครับโอ้เดี๋ยว <laughs> เอ็กซ์ พี หนึ่งพันใช่ไหม ชิบหายแล้วอ๋อครับของก็จะได้เรื่อยๆโอเคใส่ไปครับ ใส่ ใส่ เอ่อเราไม่มีเสื้อใช่ไหมคือผมอยากได้ backpack มาก อันนี้ผ้าก๊อซสามสิบครับไอ้กระติกน้ำเราอะ ตอนนี้เราก็ขาดน้ำอยู่นะ มะพร้าวมะพร้าวผมหายไปหมดแล้ว ก็คือตรงนี้มันมีบ่อน้ำอยู่นะครับเนี่ยเออคือคือเราต้อง ใช้อะไรก็ได้นะครับในตักในการตัก หรือเปล่าหรือมันต้องใช้ขวดอย่างเดียวใช้กระติกน้ำผมได้ไหม ติกหนังอะเออ เอาละก็สรุปวันนี้เอายังมี quest ต่ออีกครับ ก็คือให้เราทำอาวุธ อันนี้ไม้กระบองเป็นไม้แบบเออ อาวุธหลักเลยอะ มีแอคเฮ้ยใช้ปลาดาวกับ ไม้แพงเหรอ เออเป็นขวานครับอาวุธขวาน เอาเป็นว่าผมใช้หอกเฮ้ย ใช้ นี่ดีกว่าครับ มันมี damage บอกหรือเปล่า ไม่มีโอเคงั้น มา เฮ้ยเนื้อผมเน่าอีกแล้ว <laughs> ติดตั้งอาวุธครับอาวุธแวนแรกเลยโอเค นี่เนื้อไว้ท้ายสุด มา ทริงชวงทริงหืม อ่าตัดต้นไม้แล้วก็หาอะไรหาไม้ไฟเบอร์อีกแล้วเหรอ เฮ้ยผมยังไม่ได้ไปไหนเลยพี่ใช้ไม้แปดสิบเลยไปทำอะไรวะเนี่ย น่าจะทำบ้านหรือเปล่าขั้นตอนต่อไป ว่าน่าจะใช่นะครับเกมชีวิตรอดจะสอนประมาณนี้แหละ หาองค์อาหารแล้วก็เออ ทำที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้นะทำอาวุธ แล้วก็ที่เหลือก็จะจบก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดของเราเอง แต่แรก เคลียร์ quest ก่อน มะพร้าวเดี๋ยวซด มะพร้าวซดเลยดีกว่าครับเออไม่ต้องรอ เดี๋ยวน้ำหมด ไม่รู้ว่ากินมะพร้าวเยอะได้หรือเปล่าเออนะครับ เพราะส่วนมากกินเยอะมันจะท้องเสีย นะครับ มะพร้าว reload ไป เพิ่มอาหารด้วยนะครับโอเค ใบไม้เก็บไม้เก็บด้วยแล้วกันใบปาล์มอ่ะ โอ้น้ำหนักแบกได้เยอะเออจัดไปเลย ตัดอีกสี่ต้นเหรอ โอเคตอนนี้ครบนะครับเฮ้ยเหลือแค่ไม้เหรอ ไม้ยังไม่ครบ เดี๋ยวนะตัดต้นไม้จนครบแต่ไม้ยังไม่ครบ เพื่ออะไรครับนี่แล้วก็ขวานมันพังไปแล้วหนึ่งอัน <laughs> แต่มันน่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะขวานแต่โอเคเดี๋ยวผมทิ้งก่อน ช่วยลดน้ำหนักไปด้วยครับ เรามีอันเดียวก็พอละ ครบหรือยังอ่าครบแล้วครับ อ่านี่ไงเขาให้เราคราฟ ไอตัวเออสร้างบ้านนะครับ แล้วก็คราฟ แถวไหน แถวบ้านหรือเปล่า เราต้องไปแถวที่อยู่อาศัยเราแหละนะครับ คราฟไว้ก่อน hammer อ๋อคราฟค้อนก่อนหรือเปล่า นี่ไงครับอุ้ยไม้สามอันโอเค คราฟมาแล้วก็แบบแปลงนี่ builder plan หรือว่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อ่านผิดก็ขออภัย ก็โอเคเดี๋ยวไข่ไก่ต้องทิ้งไหม <laughs> อันนี้ดอกไม้เอ่อเราเอาไปปลูกใช่ไหม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้ครับ เฮ้ยแล้วก็เออเนื้อมันหายไปเรื่อยนะพวกของเสียอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเนื้อ เนื้อเน่าอีกแล้ว เอ่อตอนนี้โอ้โหมะพร้าวครับซดเลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีขวดเออหนึ่งขวดอยู่นะครับอันนี้รู้สึกจะเพิ่มเอ่อ เอส พี มีน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพิ่มน้ำนะครับ เราสามารถรับประทานได้หรือเปล่าผมอยากเก็บไว้อยู่นะ ซดเลยแล้วกันครับเมาไหม มีผลข้างเคียงไหมครับ ไม่มีอะไรครับแล้วก็ขวดหายด้วย <laughs> น่าจะเก็บขวดไว้ผมพร้อมด้วยนะฮะ นี่เป็นบ่อน้ำ โอเคไม่มีขวดโอเค มาครับลองสร้างบ้านกันดีกว่า นี่ไงเขาเราสร้างนะครับ ทำพื้นมันก่อนขั้นแรก เอ่อผมต้องทำยังไงเอ้ยคลิกเออคลิกขวาครับ มีเปลี่ยนอะไรไหมนี่ทำพื้นก่อน เราจะทำมันตรงนี้แหละนะครับเออแคมแคมไฟดิ ปึ๊ เดี๋ยวนะ มาฝั่งนี้ครับ เอามันทำไงถึงติดกันอ๋อแป๊บนึง นี่ เออโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ต้นนี้ออกขวางทางซะเหลือเกิน ประเด็นคือเราจะสร้างบ้านไว้นอนใช่ไหม <laughs> แล้วมันมีกลางคืนไหมอ่ะเออ นี่แหละคือปัญหานะครับไม่มีแล้วจะสร้างไว้ทำไม เฮ้ยเอ้าทำไมวางทำไมวางบ่ได้อ่ะเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มีใบไม้ใช่ไหม โอเคครับ เอาละวางเรียบร้อยครับ เฮ้ยเราวางแค่สองแต่เราวางสี่ไม่เป็นไร บ้านมันต้องมีบันไดขึ้นใช่ไหมอ่านี่ไงครับ ขึ้นมันตรงนี้แหละเอาแล้ว ทำไมมันวาง วางฝั่งนี้ไม่ได้อะมันติดอะไรวะกองไฟเหรอ อ่าติดกองไฟจริงครับ เราพังทิ้งไง <laughs> เราไม่ต้องสนใจอะไรแล้วก็ประตูก่อนเลยประตูก่อน นี่ประตูครับ เอ่อแล้วก็ผนังใช่ไหมเดี๋ยวหน้าต่างด้วยหน้าต่างชมวิวฝั่งนี้ครับแล้วก็ ฝั่งนี้กับ ฝั่งตรงนี้โอเคแล้วก็ ผนังธรรมดาธรรมดา เฮ้ยโอเคแล้วก็ปิดด้านบนครับ ด้านบน คือผมอยากใช้เป็นหลังคาเลย <laughs> แต่เขาให้ปิดเราปิดนะครับ ก็ไม่เป็นไร ทำง่ายดีครับ แค่นี้แล้วก็ทำเป็นหลังคามาให้ได้ป่ะ มีหลังคาเล็กๆหรือเปล่า เฮ้ย อ๋อมันต้องทำแบบนี้ก่อนเหรอถึงจะ วางหลังคาได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นหลังคาเล็กดิ ไม่วางไม่ได้วะ <laughs> อ่ามันหันฝั่งนี้ไม่ได้อะ เออมันต้องวางไอ้นี่ก่อนชัวร์ เนี่ย เออ น้ำหนุนจะวางไอ้เป็นหลังคาได้นะครับ อ่ะนั่นไง ใช่จริงแล้วประเด็นคือจะมองเห็นยังไงอะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมหาประตูก่อน เอ้าชิบหาย <laughs> มีบ้านไม่มีประตู เอาพี่แล้วผมจะเข้ายังไงอะ ก็เอาจริงเข้าได้นะแต่ประเด็นคือ มันก็สามารถแบบมีขโมยขโจรเข้ามาได้อะดิ อ๋อนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขามีบอกนะครับให้เราคราฟโทเทมกับประตู เออเดี๋ยวนะมันมี ล็อกประตูด้วยนะครับเออกันขโมยขโจรใช่ไหม นี่ไงล็อก นี่ไง key key ใช่ไหมคือต้องคาบกุญแจหรือเปล่า อันนี้ workbench มีเตียง นี่ไงประตูครับใช่ไหมอันนี้ไง ที่ล็อกแสดงว่ามันต้องมีขโมยขโจรนะครับ เว้ยครับมาประตู แล้วก็ไอ้โทเทมนี่คืออะไร โทเทมเป็นน่าจะเป็นป้ายแหละนะครับ ป้ายชื่ออ้าวเดี๋ยวนะมันใช้ไม้นี่ว่า ไม้ไม่รอด้วยเอองั้นไม้แถวบ้านเราต้องโค่นมันมาซะละ ขอแล้วกันไม้แถวบ้าน ติดตั้งมาเลยครับ แล้วก็ เฮ้ย เอาของ ของมันหล่น <laughs> ของเต็ม มาวางตัวเต็มก่อน นี่เป็นป้ายบ้านนะว่า บ้านเราอยู่ตรงนี้ นี่ปักไว้เลย โอ้ย ป้ายนี้ก็คือเป็นป้ายอนุญาตกับไม่อนุญาตนะครับ อันนี้ก็คืออนุญาตให้เข้าได้เลย แต่อันนี้ก็คือห้ามเข้า คือแบบต้องได้รับอนุญาตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาคุณก่อนมาก่อน ก่อนใส่บ้านครับ นี่มัน มาตรฐานแฮะ เออ ก็คือผมต้องล็อกป่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคืออันไหนล็อก ก็ผมยังเข้าได้อยู่ เอาไม่ผมต้องคาบกุญแจมาล็อกไหม เนี่ยมันมีไอ้กุญแจอยู่นะแต่ใช้ไอรอนในการคราฟนะครับประเด็นคือผมไม่มีอะดิ เออคือยังไง เดี๋ยวทิ้งก่อน นี่น้ำจะหมดนะครับ สดสดน้ำสดมะพร้าวก่อน เอาเป็นว่าขั้นแรกผมปิดก่อนแล้วกันครับ ล็อกได้ไม่ได้ไม่รู้อะ อ่าแล้วก็ craft workbench กับเตียงนะครับ workbench กับเตียงเหรอ เออ คือ ตัวผมเต็มแบบผมอยาก เฮ้ยเดี๋ยว craft กล่องก่อนได้หรือเปล่า มีกล่องให้ไหม กล่อง เฮ้ยนี่ไงครับ มี craft กล่องก่อนเลย ไม้สิบห้า โอเค ขวานก็จะพังครับ เอาไม้มาแถวบ้านนี่แหละ ไม้ใช้เยอะจัดเลย <laughs> เออ เราจะข้ามขั้นไปเรื่อยๆครับ ไม้สิบห้าใช่ไหม พอยัง โอเคครับ กล่องมาก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ของมันล้นหลามซะเหลือเกิน กล่องไปไว้ในบ้าน อ่า โอเค วางกล่องก่อนครับ วางกล่องก่อน เปิด เปิดประตูก่อน กล่องเอาไว้ เออ หน้าประตูนี่แหละ เออ โอเค เปิดครับ ดอกมงดอกไม้อะไร เอ้ย เอ้า ขวานพังผมยังไม่ทิ้งเหรอ นึกว่าทิ้งไปแล้ว เอ้า แล้วเก็บใส่กล่องแล้วด้วย มานี่เลยเองอะ มานี่ มานี่ ทิ้งนี่เลย ไม่ต้องไปด้วยครับ โอเค เอ่อ นะ อะไรที่ไม่ใช้ถ่าน ยังไม่ใช้ครับ เมล็ด โอเค ไข่ ไข่ไม่เน่าครับ ไว้ก่อน อันนี้มะพร้าวเน่า แบบแฟนเอาไว้ในตัวก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็มะพร้าวเน่าทิ้งไป <laughs> เราซดแค่มะพร้าวสุกเท่านั้น เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ไปครับ เดี๋ยวทำ workbench ก่อน ไม้สามสิบเหมือนเดิมตัดไม้อีกแล้ว แล้วก็ไอ้ก้อนหินที่มันมีปุ่มตะปุตะปะนี่ผมว่าน่าจะเป็นแร่เหล็กนะครับ เนี่ยแถวบ้านอ่ะเออผมว่าใช่เลยอ่ะ เนี่ยไงมันมีไอ้ก้อนแบบเหมือนเป็นแร่เหล็กอยู่ ก็โอเคเลยครับ แถวบ้านเรามีเขาน่าจะเราคราฟในเร็วๆนี้แหละนะแต่ประเด็นคือ ผมต้องทำไอ้ตัวนี้ก่อน ตัวคราฟสามสิบยังไม่พออยู่ มาตอนนี้ผมก็ได้โต๊ะกับเตียงเรียบร้อยนะครับ คือผมอยากมีไฟให้ในบ้านนะ มีทอดให้ครับ <laughs> อยากมีไฟในบ้านมันมืดเกินไปนะครับ เอ่อทอดทอด มีเอ้ยเอาลองแคมป์ไฟไปตั้งในบ้านดิ มันจะได้เห็นหงเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้มีแต่อาวุธเอ้ยนี่ไงทอด เป็นทอดมือหรือเปล่า ไม่รู้ครับเดี๋ยวลองคราฟดู เออใช้พักก๊อต พักก๊อต นี่ มันใช้ต่อสู้ได้ครับ มีปลา กับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผนังผนังบ้านตู เดี๋ยวนะมันไม่มีทอตั้งหรอ บอกเลยมันมืดจัดอะ อันนี้อ้าวมันถือไม่ได้ด้วย สรุปเดี๋ยวผมขอวางไอ้ ลูกแบนลงไปข้างนอกแล้วกันนะครับ ถูกทางไหมเอ่ย เออโอเคครับ คงไม่มีใครกล้าหยาบเราหรอกนะฮะบอกเลย มีแท่ง ที่บดเหรอบดหิน มีไอ้โต๊ะเรียนรู้ด้วยครับเออ น่าจะเอาของมาแบบเรียนรู้นู่นนี่นั่นนะครับ มีหุ่นไล่กา มีถัง มีกล่องโอ้ประตูเยอะแยะมีหน้าต่างแล้วด้วยแล้วก็ที่กรองน้ำครับ ใช้แร่นู่นนี่นั่น เฮ้ยมีบ้านไก่ <laughs> เออบ้านไก่มีฟาร์มหมูครับ เฮ้ยมีของหลากหลายมาก ตอนนี้คือผมหาทอสก่อนทอสที่มันเป็นทอสตั้งโต๊ะ มาครับคราฟมาสองกันเลยสามอันเลยดีกว่าเผื่อเผื่อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คือของผมเต็มอีกแล้ว เมล็ดไอติม โอเค เฮ้ยคราฟนานขนาดนั้นเลยครับ ครึ่งนาทีอะ โอเคงั้นผมเอาของไปเก็บก่อนแล้วกัน ไข่นู่นนี่นั่นเออมะพร้าวมะพร้าวเน่าอีกแล้ว เน่าไข่เน่าทิ้งไปครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอรอทอดก่อนแล้วก็จะวางเตียง โอ้โห ครึ่งชั่วโมงไม่ครึ่งนาทีนะพี่ มาอันแรก ติดเลยครับติดข้างหน้าตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันต้องใช้ใช้เชื้อเพลิงด้วยครับ มันจุดได้กี่ชั่วโมงวะเนี่ย อ่าแล้วก็ เห็นหุงแค่เนี้ย โอ้โหเหมือนผมไม่ <sighs> จะบอกว่าผมท้อแท้ไหม <laughs> ไม่ต้องจุดก็ได้นะเออถ้าจะเห็นหุ่งแค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวผม วางเตียงให้มันแล้วเสร็จไปเลยดีกว่าครับ วางแบบไม่เห็นหุ่งด้วย โอ้โห อ่า ครับไอ้ stone shovel นะครับ น่าจะทำเขาเรียกแปลงปลูกเพาะปลูกหรือเปล่านี่ไง shovel ผมมาท้อแท้ <laughs> ตั้งก็ไม่ได้ด้วย มันต้องวางต่ำๆเลยมันถึงจะเห็นอะ อ่ะ โอเค เฮ้ยมันก็เห็นในแค่นี้แล้วนะทำไมเขาไม่ให้มันสว่างกว่านี้ โอเคกดไปก็ไม่ได้อะไรครับ ก็ เหลืออันสุดท้าย อันสุดท้ายผมน่าจะติดไปข้างนอกนี่แหละ เออ ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้หรือเปล่านะเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมืดไหม ก็อาจจะมีกลางคืนหรือไม่มีถ้าไม่มีเราก็เดินแบบชิวๆสบายๆเอาละก็เดี๋ยวใน part part นี้ผมอาจจะต้องขอลาไปตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ไอเรื่องไฟไปงี้แค่นี้แหละ <laughs> โอ้โหผมอุตส่าห์ทุ่มทุนสร้างนึกว่าจะแบบเห็นหุ่งมากกว่านี้นะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับ